บรรยากาศการจองสลากที่ตู้ ATM เพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบริเวณหน้าอาคารกรุงไทย สาขาบิ๊กซี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา รวมถึงตามตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยในจังหวัด พบว่ามีผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลต่างมารอเข้าคิว จองสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอย่างคึกคัก บางรายเดินทางมาจับจองพื้นที่ เพื่อจองสลากกินแบ่งรัฐบาลกันตั้งแต่วันหวยออก หลังจากที่จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหมดแผงแล้ว เนื่องจากกังวลว่าถ้าหากตัวเองมาช้าอาจจะพลาดในการจอง เพื่อที่จะนำไปจำหน่ายในงวดหน้า และกลัวว่าระบบที่ใช้ในการจองสลากแบบออนไลน์ จะประสบปัญหาระบบล่มเหมือนครั้งที่แล้ว โดยนางชลิสาพรหมสอนผู้ค้าสลากบอกกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเดินทางมาจากจังหวัดหนองบัวลำพู เนื่องจากผู้ค้าสลากในจังหวัดหนองบัวลำพู นอนจองรอคิวกันล่วงหน้า 3-4 วัน ทำให้ตู้ ATM ที่จะจองสลากเต็ม ซึ่งตนจึงได้เดินทางมานอนเฝ้าอยู่หน้าธนาคารกรุงไทย สาขาบิ๊กซี จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเห็นว่ายังว่างอยู่ตั้งแต่ 8 โมงเช้าของเมื่อวาน
อ๋ออันนี้อยู่หนองบัวลำพูค่ะ แต่มาของหนองบัวลำพูนี่จะเขาไปนอนรอจองประมาณ3 วัน 4 วันก็คือไม่มีตู้ ก็ขี่รถมาเรื่อยๆ ตั้งแต่หนองบัวลำพูมาจนถึงที่โคราช ได้มาตั้งแต่8 โมงเช้าค่ะ มาถึงโคราชนี่ได้คิวนี้
8 โมงเช้าของวัน
ของเมื่อวานค่ะ
เมื่อวาน
จ้ะ
แล้วอันนี้ที่ได้คิวแรกหรือเปล่า
คิวแรกค่ะ คิวที่หนึ่ง
แล้วการจองนี่ยากไหมครับ
ยากค่ะ เน็ตก็ช้าด้วย
ปัญหาส่วนมากที่พบจะเป็นเรื่องอะไร
จะเป็นประมาณว่า ตู้ไม่เยอะ คนจองเยอะ แล้วทีนี้ตู้ที่ไม่มีคนอยู่เขาก็ติดชื่อไว้ ก็ทำให้เราไม่กล้าอยู่ เพราะว่าเรากลัวมีปัญหา เขาไม่ได้มานอนรอ แต่เขาติดชื่อไว้ ประมาณ10-20คิวแต่ละตู้ ที่ผ่านมาแถวขอนแก่นแถวโคราชผ่านมาเนี้ยค่ะ ถึงมาถึงตู้นี้
ทั้งนี้ธนาคารกรุงไทยสาขาบิ๊กซี จังหวัดนครราชสีมา จึงได้จัดเจ้าหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวก และให้กำลังใจผู้ที่มาจองสลากแต่ไม่ได้อีกด้วย
เราก็จะจัดพนักงานออกมายืนดูแลลูกค้านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะต้องมีการให้ลูกค้าเรียกต่อคิวเข้าแถว แล้วก็จัดระเบียบให้เขา เพราะว่าถ้าเราไม่จัดระเบียบเนี่ยลูกค้าบางรายที่เข้ามากดที่มากดทำรายการที่ตู้เนี่ย บางคนที่เขาไม่ได้เขาก็จะไม่ถอยออกมาเขาก็จะกดอยู่นั่นแหละ ใช้สิทธิ์ คือจะไม่ปล่อยให้คนอื่นมาทำรายการนะคะ มันก็จะเสียสิทธิ์คนอื่น
แล้วอันนี้เราจัดระเบียบยังไงคือกดหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งก็ให้ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องมาเข้าแถวใหม่ค่ะ
ก็กลับมาต่อ
เพราะเพื่อที่ให้คนอื่นทำรายการบ้าง
ชลิดา พลายจันทร์ รายงาน